สวัสดีครับ คนเลาะฮิมครับ มื้อนี้มาอย่ามองครับพี่น้องอย่ามองตอนเช้าๆอยู่เนี่ยท่าบ้านนี่แหละครับ อยู่ใกล้ๆบ้านครับ ลงมาใส่ตั้งแต่ตีสองครับพี่น้องยามกลางคืนตอนใส่ฮะ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งครับ กะมาเอาตอนตอนเช้านี่แหล้วเนาะมายาม ให้เบิ่งมองสิบสองเซนใส่มองสิบสองเซนกับสิบ สิบสี่เซนครับพี่น้อง มาลุ้นนำกันว่าสิมีปลาอย่างถือบ่นี่ คือตาห่างแทบสิมีปลาถือบ่มา ลุ้นนำกันเลยครับ ตอน ตอนครับตอนแรกครับพี่น้อง มีติ่งๆให้ล่ะ ก็เป็นแต่มีปลาถือจะ ปลามันก็มีอยู่ดอกครับส่วนมากจะเป็นพวก พวกปลาตองเนาะ มันก็อยากถือยากตัวมัน มันมันมันสลัดปลาตองสลัดที่บ่ออกจากไหมเลยครับพี่น้องออกจาก บ่ออกจากไหมเลยกะ สิถือค่อนข้างยากครับ อย่าบอกเลยว่าจะได้มุด ข้องคา สิบสองคือเก่าครับ มองโอ้ ตอนนี้สี่เมียนครับมองสิบสอง แต่มองสิบสี่แต่มองสิบสี่ ยามไปแล้วครับบัวมีบัวมีหยัง มาลุ้นมองสิบสองตอนที่ ตอนที่สี่ เหลือมองอีก สามตอนเนาะ บัวบัวแต่ก็ได้ตัวเดียว ขึ้นฮะแหละ ขึ้นมื้อวานนี่ ขึ้นมื้อวานมื้อวานมื้อก่อนมื้อวานเนาะ บ่มีตอนนี้ก็ได้ ปกติปลานี่มันอยู่มันอยู่เป็นหมู่นะปลา อืม อืมบ่มึง ตัดเป็นปุ๊ด ได้เลยครับพี่น้อง <laughs> ปลาจุกใหญ่ครับ อือ ประสบผลสำเร็จแล้วครับพี่น้องมือนี้ ปลาจุกครับ เดี๋ยวปลาจุกตัวหนึ่งแล้วครับพี่น้องเอ้ย พอดีได้ลาบเสาแล้วครับมือนี้ น้องมาจากกรุงเทพสิได้ลาบตัวนี้ละปัน น้องกินครับ ปลาจุกใหญ่ตัวหนึ่งแล้วครับเอาไว้ให้ตะก้อน ที่จังปดมันกู้มองแล้วก่อนครับพี่น้อง กู้มองแล้วก็จัง จังปด โอ้มีหมูมันอีกจักตัวบ่ ปลานี้ ปกติแล้วมันขึ้นมาเป็นฝูงครับขึ้นมาเป็นหมู่ได้ปลาจูก มันอยู่เป็นหมู่ อืมได้ตัวเดียว เห็นตัวหนึ่งแล้ว ตอนต่อไปครับ ยิงตอนต่อไป มีปลาอย่างมาถือว่า มองขนาดสิบสองเซนครับมือนั้นไปใส่ได้แต่ขี้เท่า มือนี้ก็เลยมา แก้มือ ก็ได้แล้วตัวหนึ่งครับ ออกแบบได้ละบาทนี่ ก็คือ ยังกันแท้ ผลงานใส่มองห่างครับ ได้พอได้ลาบครับตัวเดียวได้ตัวเดียว ก็พอได้ลาบอยู่ อืม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับพี่น้องครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ